ยังหี
ไป
เอา
เอา แมงห้ามพี่วะท่านโอ้นี่คือปลาติดหินนะครับ ธรรมชาติต้อนรับเราดีมากครับท่านผู้ชมยังไม่ได้ทำอะไรเลยฝนลงซะแล้วไอ้ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมแก้วกล้า บ้าพลังนะครับไม่ใช่ไอ้หน้า เหี้ยนะครับเวอร์ชันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ต้นน้ำเลยครับท่านผู้ชม EP นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาหาปูหาปลามาแกงกินในป่านี่เลยนะผมว่าจะหาพวกแมลงแล้วก็พวกปลาเล็กปลาน้อยอย่างเงี้ยกับพวกลูกออสนะครับซึ่งที่นี่ก็จะมีอิปุ่มหรือเปล่ามันก็เหมือนลูกออสนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นลูกของกบภูเขาครับมันจะตัวใหญ่กว่าปกตินะ EP นี้จะสนุกแค่ไหนก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
มาเลยมาเลย
กดระบอกกดระบอก
ก็ละก็ละ
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ถือว่าธรรมชาติต้อนรับเราดีมากครับท่านผู้ชมยังไม่ได้ทำอะไรเลยฝนลงซะแล้วไอ้นี่เป็นตัวเรียกฝนหรือเปล่าเนี่ย ไตมอดอ้วกแตกแล้วครับตอนขึ้นรถมานะ ไม่ได้กินข้าว รุนแรงเลยครับ มาหาปลาแบบเวอร์ชันแบบคนบาปนะครับ ฝนตกนะ
คนบ้าหรือคนซัวพี่
รวมๆกัน ที่เป็นยังไงซังกินเบียร์ไว้ก่อน ก็บอกว่า จะลำบากแค่ไหนก็ช่างขอแค่เราหัวเราะไว้ก่อนนะ แล้วมันก็จะหายไปแวบนึงแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม
เราจังว่าเหลี่ยจะ หัวเราะ
ง่อยเนี่ยแล้วมันจะง่อยเข้าดัง
เขาใช่ป่ะ
อยู่เขาอีกแล้ว โอ้ยังบ่ได้เห็นนั่งเฮีย
อยู่เขา
อย่างเขาอย่างตัวเปลืองข้าวอย่างนี้ครับเนี่ย
อยู่เขาอย่าง
กินลูกชิ้นดิบวะ
เบ้อเลยกินไหม
เรากินแล้วมันหัวใหญ่กว่า
ยังไง
กิน
ครับตอนนี้ก็ติดฝนนะครับแบบ
นี่มันติด double
ท้อแท้มากเลยครับ
ติดอยู่ที่อาริโซนา
อาริโซนา นึกว่าอเมซอน ติดฝน ตอนนี้ฝนตกแรงมากเลยครับ เดี๋ยวไปตัดภาพตอนที่ฝนหยุดนะ
จีแล้วฟ้าก็เป็นใจครับท่านผู้ชมตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วแดดออกแล้วครับท่านผู้ชมนะโอ้โหเงาสะท้อนจากน้ำนี่ เห็นตัวปลาเลยครับท่านผู้ชมน้ำใสมากนะ โอ้โห เดี๋ยวเราก็จะมาลุยกันนะครับว่า เราจะ ได้อะไรบ้างนะ ดอกไม้สวยๆนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย เขาซ่อนทางไหนล่ะ ลองตามรากไม้ดูครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้องยังไงวะ
ช่วยเนาะ
ไปห้างเฮ็ดยังมาก็
เฮ็ดหูหนู
ได้ไล่บ่
กาได้อยู่
โอ้หน่อไม้นำที
หน่อไม้แข็ม
หน่อไม้ยังเกาะ
หน่อไม้แข็ม
หน่อไม้แค่มเป็นยังไง
หน่อแข็มนะ
โอ้
ที่เฮาเฮ็ดฝอย
แกงแซ่บบ่อันนี้แม่งนะ
เก่งสกันทักน้ำ
ผักน้ำแซ่บบ่
แซ่บ
ลวกเลยเนาะ
ลวก
โอ้ลวกกินกับเจียวมันบ่ เออนะเอาหมอมาดิเร็ว เอาหมอน้อยนะ ดีหมอยังก็มารถ ภูมิใจมากครับท่านผู้ชมนี่ เหมือนภูมิใจมากนะ โอเค ใบไม้ข้างล่างนะครับ ลองดู มีอะไรหรือเปล่า ทีละตัวครับ น่าจะต้องเย็บให้น้ำมันขุ่นก่อนวะฮะ ฮะ ดี ต้องบอกให้น้ำมันขุ่นมันบ่ ลองตามตะลิ่งดูครับ อุ้ย เฮ้ยลึกลึก ลึก ลึก โอ้นี่คือปลาติดหินนะครับท่านผู้ชมเนี่ย หายากเหมือนกันนะมันอยู่เฉพาะต้นน้ำครับแต่ว่ามันดูคล้ายๆเหมือน ปลาดูดฝุ่นที่เขาขายในตู้อะครับที่เขาขายในร้านตู้ปลาครับเนี่ยเหมือนมากเลยเนี่ยครับดูตรงท้องมันนะแต่ว่ามันผมว่าไม่ น่าใช่ปลาดูดฝุ่นนะ แต่คนแถวนี้เขาบอกว่าเป็นปลาติดหินนะท่านผู้ชมเนี่ยมันจะติดอยู่ตามหินนะอันนี้กินได้ไหมครับ กินได้ไหม
ได้
แต่ว่ามันกินได้แม่นบ่ครับ
เอาใส่ไปก่อน
เดี๋ยวไปฝังไหน
ป่าติด ป่าติดหินมาติ
คล้ายๆผือปลาดูดฝุ่นนี่นะ
เขาซ้อนตรงไหนเนี่ยเขาซ้อนมาเป็น
ฮะ ซ้อนบ่เป็นตี โอ้ยบางทีซ้อนกับบ่เป็น
ซ้อนมาเป็น
สวัสดีสุด
คอยดูการซ่อนนะ โอ้ย
ยัง เป็นตะหืด
เนี่ยนี่คือวิธีการซ่อนนะ เนี่ยถ้าจะซ่อนให้เนียนกว่านี้ก็เข้าไปในต้นไม้เลย คือบอกว่าเอานี่มันคนละซ่อนเนาะ
เอออย่าง
ไม่รับมุกไม่อะไรเลยโอ้ยเขาบอกว่าต้องไล่น้ำให้ด้วยไล่ด้วยป่ะ
ผมเห็นหีคน
อยู่ซ้อนนี่ห่วงนะ ฮะ มายัง ไม่ได้เลยครับ คนทำด่างเขาอย่างนี้แหละ
ดังไฟกันฝนตกเออ เฮ็ดนี่กินกับบ่มันเมียก็บ่มี
ฟื้นแล้วโอเคแล้วว่าลอยมาดิ คนนี้ลอยนะครับ
ไม่ได้ลอยไอ้
ดูไว้นะครับคนนี้เอามาติดกับแกเด็ดขาดนะครับ แม่งห้ามพี่วะท่าน
เอาดีแม่งยัง ไป
ได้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 
เลย
ได้ได้
ได้
ได้
นะเว้ย
เอาเหมือนได้แชมป์เลยเหมือนลิเวอร์พูลได้แชมป์เลย
นะครับ
โอ้
ปลาพวกแม่งยัง
เหม่งอย่างมีต้นเหม่งอย่างนะ
จักที ย้ำเพื่อนมีนะ
ลูกปลาสะโดดดีป่ะ
ไม่ได้ยัง ได้บ่
ได้อยู่
ได้ยัง
อ้าวไม่ใช่ มันลอกคราบไปแล้ว
ก็ไปซ่อนไฟ
นี่ครับต้องดูเราต้องดูตัวอย่างเซียนนะครับ ได้เลยไหม ต้องซ้อนหน่ะมันไหนครับนี่นะ
อยากเล่น
อ๋อต้องซ้อนหน่ะริมฟังบ่
ไม่ไปแล้วไปแก
อ๋อแล้วก็ใช้แบบ เท้าเหยียบ
เดี๋ยวเบ้งอยากไป
ให้ปลาหรือว่า สิ่งที่เราต้องการมันออกมาตามซอก รากไม้นะครับ มีอะไรไหมครับดู
เฮ้ยได้ปะ
เห็นไหมนี่ไงตามสูตรนะ ดูตัวอย่างแล้วนะได้ปลาเล็กอยู่
ถ้าเราไปตรงเอาทางน้ำไหลมันจะได้ไหมครับ
มึงอย่าว่าให้ตกเล่าหลาย
อะไรคือตรงเหรอ
มึงอย่าว่าให้ตกเล่าหลาย
ตรงไม่เอาถ้าเราเอาวิ่ง ไปตรง
มึงก็บอกไทยตกเรา
ทางน้ำผ่านมันพี่ว่ามันจะได้ปลาเยอะอยู่
ถ้าตรงแล้วเราเหยียบไล่ออกมาเนี่ยเราเอาตีนแต้ตามอัน คันห้วยเนี่ยมันก็น่าจะออกมาอยู่นะ
ติกไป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 เราเนี่ยติกติกติกไปติกไป
ใช่ฮะ ใช่เราตีนเตกๆไปเลยนะ
ครับติกไปติกไป
คุณอยู่ไทยเป็นจำนวนมากเลยเนี่ย
ใช่
วัดหินอ๋อออกเมเติ้ล
นะ
โอ้ป่านนี้ไปเร็ว
โอ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่
้
แมงเงี้ยวไอ้แมงยังไง
ไง แมงอีเหนียวอยู่
แมงเงี้ยวบ่เคยแมงเงี้ยวบ่
แมงอีเหนียวนี่สิ
มีเยอะแผด
แมงอีเหนียวแพบ อีเหนียวตัวคาดหรือเปล่า
อ๋อคาดบ่คาดกันลองได้แล้ว
อีเหนียวตัวคาดหรือเปล่า
นู่นบ่ละ
ดอกเสียกแล้วว่ะ
เสียกแล้วไปดอกสัมผัสกับกางเกงแล้ว
ดอกลื้นแล้วว่ะตี
ดอกเล่นดอกเล่น
ดอกแตงครับ
มีดอกเล่นแล้ว
เย็บไรครับเบ็ดสวิงอ่ะ เออ
เอา เร็ว
โอ้ยจังใช่บ่
ตรงไหนนะพี่ ต้องมีจังนั่งเลย
ฮีฮีฮี โอ
คนแม่ง
้พูดนี่บ่เบิก ว่าแจ็คพอตใหญ่ใช่
เออนั่นๆเดี๋ยวปลาเงานะ
อะไรนะ
โอเคแบงค์
ไหน
เฮ้ยได้กุ้งใหญ่มาที่
โต บอกแล้ว
กุ้งตัวไง
เฮ้ย ไหน
บอกแล้วต้องแจ็คพอต
เย้
กุ้งแม่น้ำ
จี้ลูกใหญ่
โอ้โหตัวใหญ่จริงครับ
อุ้ยต้องห่างงัดอันนั้นมันนี่มาที่
กูรู้เชียวแล้ว
มีตัวใหญ่นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยกล้องผมเป็นเลนส์วายมันเลยดูตัวเล็กนะ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เป่งอุ้ยเนี่ยกุ้งแบบนี้มันมีกล้ามนี่ถือว่าใหญ่นะ
เรามาดูผลงานเซียน
ใช่
โอ้โห
ได้ไหนวะอีก
มืออาชีพนะเนี่ย นี่อยู่ที่
หมีเต็มนึง
เขา
เฮ้ยมีแมงอีเหนียวอยู่
จะเคยเห็นกุ้งเหี่ยมเนาะ
โอ้
นี่ดิ
ไงอย่าง
กุ้งน้ำเลยตัวใหญ่
ไอเด็กกุ้งไอ้กุ้งดำป่ะพี่
แม่นนั่นน่ะ วันอย่างเนาะ
กุ้งดำแมนตัวใหญ่น้ำ อันนั้นอย่างคือว่าตัวน้อยอยู่
กุ้งนี้ค่อยซ่อนในเนาะหรือไง
นี่นะ
ใช่
มัน
เออไทย
วัวขันมาเมื่อขันฝนตกอย่างนี้ไล่กว่านี้อยู่ที่เข้ามานะ
โอ้ปลาดุกโอ้โหนี่ปลาแบบปลาดุกภูเขาเลยนะเนี่ย
โอ้
ตัวเล็กเนี่ย
โห
เฮ้ยเอาไปเลี้ยงได้บ่พี่
ไปเลี้ยงได้เลี้ยงได้ จะมาเรากินรถ
ได้นะเว้ย
เฮ้ยเอาไปเลี้ยง
ดูเลยวะ
นี่เราเรียนรู้การ ซ่อนมาแล้วครับนี่
สไตล์ยังไงครับ
เนี่ยได้ปลาแล้วเนี่ยชม นี่ เนี่ย ได้แมงอีก
เย็บไปดี เย็บไปดีเย็บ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 ไปดีนะ ไปไปจุดไหม
มึงจะได้ไฟ
เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นปลาละเนี่ย
มึงละ
ร้อนไอ้กุ้งไงพี่กุ้งไงอยู่
ในกุ้งไงอยู่บอกแล้วว่าตอนได้กุ้งมันมาจากล็อกตอนไหน
เฮ้ย โอ้ได้กามปูอยู่เอา
เฮ้ยอย่างเงี้ยอยู่
ได้กุ้งแล้วโอ้ตัวใหญ่ มันหนีบกูอีก
เฮ้ยว่ากุ้ง
กามเอ้ย
นี่โอ้
โอ
โอ้
เรียบร้อยเลย
้
อย่างเงี้ย
โอ้เหลือแค่กามป่ะ
ตายตัวนี้
เอาจากรอบเลยเป็นยัง
เอายก
เอาไป
เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ
นะเดี๋ยว
สองเข้าไปสองเข้าไป ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยได้กุ้งน้อยอ่ะพี่
โอ้ลูกเหมือนนั่งมานะ
เฮ้ยกุ้งใหญ่อยู่เฮ้ยกุ้งใหญ่กว่าเก่าปะเนี่ย
ตัวนี้มันปล่อยให้หนีบแล้วโอ้โหดิ้นแรงมากครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวซอกนี่ผมมี
นี่ ตัวหนึ่ง กุ้งดำ
ดำคือ
กุ้งไม่ขาวครับ นี่มันเจ็ดได้ตูมันมึนๆว่ะนี่
แม่นตัวมือนี่
มีลายพร้อมดิ มีลายอยู่สั้นพร้อม
ไม่รู้ว่ากุ้งเนี่ย เพราะว่ากุ้งแม่น้ำเลยวะพี่
ยังหี
ไป
ไป
เอา
ไป
เอาขึ้น
ยามมื้อเว็นมันจะอยู่ใต้หินนะคะ
เฮ้
ในกลุ่ม
โอ้เอาเย็บนึกว่าเย็บตีนครับ โอ้นี่ไงครับโอ้ดูดีๆสีจับเลยบ่ฮึ
ว่าป่าเต็มนี่เยอะเขาคนไหมนะไอ้เติ้ลเอาวิ่งไหมเลยเติ้ล เดี๋ยวป่านะ กุ้งนึงแบ๊
อยู่เดี๋ยววะ โอ้บ่เห็นซ้ำ
มันออกแล้วบ่
บอกเดี๋ยว
ไหวตายนี่
รู้มีไปรู้ฮะ
เฮ้ยจริงๆพวกปลาพวกกุ้งมันอยู่
เอาใส่มาใส่ยังไงนะ
ใต้หินนะถ้าเราสังเกตดูดีๆจะเห็นเลย
เร็ว
เฮ้ยมันเยอะจริงๆเดี๋ยว
มาหินนะ เนี่ยเขาเอิ้นป่าพัน
อ๋อได้ครับ ในห้องเห็นป่าลายนะ ป่ายังครับนี่นะ
ป่าพันมันสิมีพันบูกับ
ป่าพัน
พันบูไว้ตัวใหญ่กว่านี้
คล้ายๆป่าบูครับ แอบมองเธอคอยเฝ้าดูอยู่อยากจะรู้ว่าเป็นไงบ้างเนาะยังเฝ้ารอนับวันเวลาพบกัน แผนกก่อไฟเราสุดยอดเลยครับ ฝนตกยังก่อไฟติดนะ แต่ไม่รู้ว่าจะสะกิดน้องติดไฟหรือเปล่าเอา นี่เตา เบียร์เติมแบงค์ให้เอ้ยแม่ บกพร่องไหมเราอ่ะบกพร่องไหมอ่ะ
ครับเป็นเตาปิกนิกของพี่แก้วครับ
ใช่ครับ
เตาปิ้งย่างครับ
นะอันนี้ ของข้างล่างนะ เอาทานใส่นี้แล้วก็ก่อไฟเลย
ได้เลย
ส่วนนี้จะเป็นเตา ย่างถ้าจะชอบสูงก็ อย่างนี้ วางหม้อวางอะไรได้แต่ถ้าอยาก มันต่ำกว่าก็วางอย่างนี้เลย วันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างครับพี่
แกงเห็ด
แกงเห็ดป่านะครับ
ป่า ก้อยกุ้ง
ได้แกงเห็ดเป็นตะนัวดีแท้ ผงชูรสเบิดไล่บ่ครับ
ไว้ใส่จะคุ้งหนึ่ง
บ่ เอารอกินหอมกันอีกแล้วคลิปใดคลิปหันโอ้ย กันมาไปขึ้นผูผ้าแดงกัน โอ้ยจะมาทิมหมอนหน่อนทิมเสีย นี่ก็ล้ำก่อนหมูอีก
ตามอีกแล้ว
อยากเข้า
อยากเข้าไง
ตัวแบกครับแบกท้องอย่างเดียวนะครับตัวซอส
ไปที่ไหนไม่มีอด
ก้อยกุ้งครับก้อยกุ้งแบบธรรมชาติเลยนะ อาหารมันอาจจะไม่ได้หรูหราหรือว่าพิเศษมากอะไรนะแต่ว่าบรรยากาศมันได้ครับกุ้งแม่น้ำเลยครับต้นน้ำเลยเนี่ยตัวกุ้งมันจะตัวใหญ่กว่าพิเศษนะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ ดูกับเทียบกับนิ้วโป้งผมเลยนะเกือบจะเท่านิ้วโป้งเลยนะตัวใหญ่มากนะ
ฝันเห็นว่า มาก่อนเขา
อุ้ย พ่อคำปูมจังหน่อยเถอะ
ค่อยฟันเห็น
คำปูมก็คือ
กูบ่ไป กูปล่อยจนว่า
คำใหญ่นั่นแหละ
แต่เจ๊หนาวพุ่นนะเจ๊หนาวก็ไปแล้วเนี่ยพ่นนะ
เนี่ยจะหาแล้วกันนี่
ไปห้าเจ๊หนาวติ
ไงพี่
กูแค่เขามา
เบิร์ดกับนี้น่ะ
ค่อยนะฟันเหค่อยนะแบบหานเนาะ
สุดๆนี่ปลาร้าไม่เหรียญใช่ไหม
แม่วัน
โอ้ปัสสาวะ
แม่วัด
ไม่ได้ใส่ปลาร้า
ได้เหรียญไม่เหรียญ
โอ้
มันไม่ได้ใส่ปลาร้า
ไม่ได้ใส่ปลาร้าแต่ผงชูรสเยอะหน่อย
เออ
หรือว่าผงชูรสไม่มีรสดีเต็มโคกเลย
รสดีใครใส่
จากเขา
อร่อยอร่อยครับก้อยกุ้งนะแถวเนี้ยต้องกินกับผักกูดนะ
นะคะ
คือมันบุคือบ่ค่อยกูดป่ะมันเมียนบ่ป่ะ
เพื่อ งั้น
กูพวก มาหากูเอาเนี่ย
ค่อยมาหักบอกกูดเราจะ แต่ผมจะกูด
เจ้ารักพูด
ได้ดีกว่า
แต่ผมจะกูดเลยใช่ไหม นี่ไปเยอะพ่วงไป
โอ้ยแกงเห็ดไหม
มันบอก
มันฮ้อนเลย อันนี้เป็นเห็ดป่านะฮะไม่ใช่เห็ดซื้อมานะคือพี่เขาเก็บมาไว้อะ สดน้ำก่อน แรงเกินไป ไม่น่าเติมมาเยอะเลยครับท่านผู้ชม ป้าไทยหนัวดีจัง ป้าไทยเชฟ กับข้าวก็อร่อย บรรยากาศริมน้ำนะก่อนหน้านี้ก็ฝนตกบรรยากาศดีไม่ร้อนนะครับถ้าใครที่อยากจะมาพักผ่อนก็แนะนำเลยนะครับต้นน้ำเลยนะก็มาสอบถามทางชาวบ้านหรือว่าลองติดต่อผู้ใหญ่บ้านดูครับเผื่อที่จะมีไกด์พามาเดี๋ยวผมขออนุญาตหูบก่อนครับหูบน้ำแกงก่อน หรือว่าสดนั่นแหละ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับ EP นี้ก็สนุกกันแบบไหนก็ไม่รู้แหละแต่ตอนนี้ผมเมาแล้วนะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Kaeokla Travel ด้วยนะครับ EP หน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่ารีวิวอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปต่อร้านคาราโอเกะก่อนแล้วกันนะโอเคบ๊ายบาย